สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรครับผม วันนี้นะครับก็มีสินค้าดีๆมาแนะนำนะครับ เป็นเครื่องหยอดข้าว4แถว6แถวตาง้าวนะครับ ของตาง้าวครับผม มีทั้งหมด50เครื่องนะครับ นี่ครับ4แถว25เครื่อง6แถว25เครื่องนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็น4แถวครับผม รุ่นนี้ก็หน้ากว้าง1เมตรนะครับ หน้ากว้าง1เมตร4แถวนี่ครับ ระหว่างขาจะห่าง30เซนนะครับ ขาก็สามารถเลื่อนปรับได้นะครับ ปรับขยับได้ ข้าวก็จะลงเป็นหลุมนะครับ รุ่นนี้ลงเป็นหลุมห่างประมาณ 20-25 เซนนะครับ นี่จานด้านในนะครับ เป็นแบบแปลงนะครับ มันจะมืดๆหน่อยครับ สามารถหยอดถั่วเหลืองถั่วเขียวได้นะครับ หยอดข้าวโพดได้ครับ รุ่นนี้ ก็จะมีจานแถมมาให้ด้วยนะครับ ข้าวจะลงเป็นหลุมครับ หลุมละประมาณ 5-6 เมตรนะครับ ต่อหลุม นี่นะครับ จานแถมของเขา จะเป็นแบบวงรีนะครับ เอาไว้หยอดถั่วเหลืองถั่วเขียวหยอดข้าวโพดนะครับ แล้วก็มีสเตอร์หลังแถมให้ด้วย1ตัวนะครับ จาน1คู่ครับผม ของตาง้าวจะแถมให้ด้วย นี่นะครับ อันนี้เป็น4แถวครับ ส่วน6แถวก็จะเป็น เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพาไปดู6แถวนะครับ6แถวตาง้าวนี่เป็น6แถวนะครับ6แถวตาง้าวนี่จะหน้ากว้าง1เมตร20นะครับ หน้ากว้าง1เมตร20ระหว่างขาจะห่าง25เซนครับผม25เซน นี่ครับ ตัวนี้ก็มีจานแถมเหมือนกันครับ แต่จะมีแปรงปัด3แปรงนะครับ ข้าวก็ลงเป็นหลุมเหมือนกันครับผม หลุมประมาณ 5-6 เมตร แล้วก็จะห่างประมาณ 20-25 เซนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจานหยอดถั่วเหลืองถั่วเขียวหยอดข้าวโพดนะครับ แถมสเตอร์หลังด้วย1ตัวครับ ของตาง้าวจะ น้ำหนักเยอะหน่อยนะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณสัก50เกือบ60กิโลได้ครับ ถังข้าวนี่ใส่ได้ถังละ10กิโลนะครับ2ถังก็20กิโลครับ เหมือนกันครับ4แถวก็เหมือนกัน ยังมีเยอะนะครับ ของตาง้าวถ้าลูกค้าสนใจ ก็ส่งให้ได้นะครับ ทั่วไทยครับผมเก็บเงินปลายทาง ส่วนมากถ้าลูกค้าอยู่ไกลก็ส่งทางไปรษณีย์นะครับ เก็บเงินปลายทางให้ลูกค้านะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ใกล้ก็ไปส่งให้ได้ครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนอลูกค้าอยู่เรื่อยๆครับ ก็ถ้าสนใจก็โทรติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 094-469-9224 ครับผม มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ